เหมือนจะมีเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ย Mix-Max ได้เนี่ย เป็นใครเนี่ย อ๋อ นี่ไง Mix-Max โคโซมารุ แบทอะไรนะ แบทอะไรนะ เวรละ กด Mix-Max ได้เฉยเว้ย เวล3จัดไป โอเวอร์ไซโครน แต่ไม่ใช่ น่าจะเข้านะท่านี้ เพราะว่าแรงอยู่นะ แต่หัดเทวะโอเมก้าก็แกร่งมาก เอ้ย เข้าเว้ย นึกว่าจะไม่เข้า
先制点が決まった。
これが俺の実力だ。